มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเตยจะพามาแกะกล่องต้นกล้าผักที่สั่งมาจากไร่ชนทิชานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าต้นกล้าของเราเนี่ยจะน่ารักขนาดไหนค่ะ น้องน่ารักมากค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็จะแกะตะแกรงน้องออกอย่างนี้นะคะ ทำน่ารักมากนะคะ
ผักที่เตยได้สั่งมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Green Oak Red Oak นะคะ แล้วก็มี Green Cross Red Coral นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสลัดแก้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะปลูกผัก 5 ชนิดนี้โตหรือเปล่านะคะ